ค่ะกินกินอีกแล้วค่ะ กินน้ำอีกแล้วค่ะ น้ำส้มหวานฉ่ำอร่อยอร่อยพี่น้อง แล้วก็ผลไม้ ใส่กล่อง แก้วมังกร แก้วมังกรก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มักกินค่ะ มีประโยชน์หลายเด้แก้วมังกรบ่หวานบ่ส้มกำลังแซ่บพี่น้อง ผลไม้ที่ยายอมักเด้ออืมกินได้ทุกอย่างเลยค่ะบ่จะมักหรอกกินได้ทุกอย่าง แต่ว่าที่มักสุดๆคือทุเรียนมักเลย <laughs> มังคุดมันอย่างก็กินได้ค่ะพอกินได้มะม่วงสุกเนี่ยกินได้มะละกอสุก ชอบกินอยู่ แต่มันก็ตามฤดูกาลเนาะแต่ที่ชอบมากสุดก็คือทุเรียนแซ่บแซ่บบ่หวานบ่อย่างดอกค่ะ ก็จะจืดคือแก้วมังกรนั่นแหละพี่น้องบ่หวานดอก แต่ประโยชน์มันเยอะ อันนี้เป็นแก้วมังกรสีขาว มันจะมีแก้วมังกรสีม่วงก็มีนะ อีกแบบนึงเนาะ อันนั้นก็อร่อยค่ะ ชอบกินเหมือนกัน มังกรแก้วมังกรประโยชน์เยอะ แต่ก่อนแต่ก่อนที่เข้ามาแรกๆเนาะที่ แต่ก่อนบ้านเฮาบ่มีเนาะแก้วมังกรแต่พวกเราลูกเราล้าเพิ่นกินกันนะนะ มีประโยชน์หลายๆอย่างบอกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาปลูกแล้วเนาะบ้านเฮามาปลูกแล้วก็มีกินตลอด เอ๊ะยายโยเห็นขายตลอดนะแก้วมังกรแต่มันลูกน้อย อันนี้มันลูกใหญ่พี่น้องเนี่ยสดจากสวนเพิ่นเอามาฝาก ลูกใหญ่ๆกินน้ำซุปก่อนกินข้าวอิ่มแล้วมากิน กินผลไม้แล้วกินน้ำส้มหวานชื่นใจ อร่อย น้ำส้มมันเย็นๆน่ะกำลังเย็นๆนะพี่น้อง แล้วก็มันเป็นอย่างก็กินหิมะอันบอกเอาวางไว้สักพักนึงให้น้ำแข็งละลายกินแล้วชื่นใจค่ะขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า